ตอนจบ ตอนนี้ตะวันกำลังเผชิญหน้ากับผู้ชายที่เกลียดเธอมากที่สุด เมื่อก่อนไม่ว่าเธอพยายามขนาดไหน พ่อของนาทีก็ไม่เคยมองว่าเธอดี เพราะว่าฐานะที่แตกต่างกัน จริงอยู่ที่บ้านของเธอไม่ได้รวยล้นฟ้า แต่ก็อยู่ในฐานะปานกลางที่ไม่ต้องขอใครกิน หาทางกลับมาจนได้สินะ น้ำเสียงดูถูกทำให้ตะวันแทบอยากจะกรี๊ดออกมา แต่ก็ต้องอดทนเอาไว้ ทำไมคุณถึงพูดแบบนั้น ทั้งที่รู้ว่านาทีเป็นคนตามฉันกลับมาเอง บอกไว้ก่อนเลยนะ ว่าฉันไม่มีทางยอมให้ลูกชายแต่งงานกับผู้หญิงอย่างเธอ นางโสเพณี คำว่าโสเพณีทำให้รู้สึกเจ็บ เหมือนกับว่ากำลังถูกตบหน้า ฉันก็ไม่ได้คิดแต่งงานอยู่แล้ว ความคิดแต่งงานไม่ได้อยู่ในหัวสมอง ขอเพียงแค่ได้อยู่กับนาที ในตอนนี้และทำตามหัวใจของตัวเอง ก็คือสิ่งที่ดีที่สุด ทำเป็นพูดไป ทรัพย์สมบัติที่ใช้สบายไปตลอดทั้งชาติ ไม่ดึงดูดใจเธอเลยหรือไง ผู้เป็นพ่อทำหน้าไม่อยากจะเชื่อ ผู้หญิงที่มีแต่ตัวอย่างตะวัน คิดจะมาเกาะลูกชายของเขาตั้งหาก แล้วแต่คุณจะคิดเลยค่ะ ทางที่ดีคุณอย่ามายุ่งกับฉันดีกว่า เธอต้องการอะไร ถึงจะเลิกยุ่งกับลูกชายของฉัน บอกจำนวนตัวเลขมาได้เลย ฉันไม่ได้ต้องการ และฉันก็ไม่คิดที่จะแต่งงานกับลูกชายของคุณ ตะวันตอบด้วยน้ำเสียงเด็ดขาด และเลือกเดินหนี น่าเจ็บใจชะมัดที่ถูกพ่อของนาทีดูถูก เพียงเพราะเธอไม่ได้เกิดมาเป็นลูกคนรวย ทำไมต้องดูถูกกันขนาดนี้ แต่ช่างเถอะ เมื่อก่อนเธอไม่เคยมีปากมีเสียง วันนี้เธอกล้าเผชิญหน้า พ่อของนาทีคงไม่กล้าเข้ามายุ่งกับเธอสักพัก หลายวันผ่านไป ตะวันสัมผัสได้ถึงความเย็นชาจากผู้ชายที่เธอรัก ดูเหมือนว่านาทีพยายามหลบหน้าและไม่อยากพูดคุยกับเธอเท่าไหร่นัก เขาอยู่บ้านหลังเดียวกันกับเธอ แต่เหมือนกับว่ามีกำแพงมากั้นระหว่างเราสองคน ตั้งแต่วันที่พ่อของนาทีกลับไป เธอกับเขาก็คุยกันน้อยมาก และเขามักจะออกไปแต่เช้า แล้วกลับมาตอนดึก แม้ว่ายังจะนอนเตียงเดียวกัน เธอก็ยังสัมผัสได้ถึงความเย็นชา วันนี้คุณจะกลับบ้านกี่โมง ตะวันถาม เพราะว่าเธออยากรอกินข้าวเย็นกับเขา ไม่รู้เหมือนกัน นาทีตอบอย่างไม่ใส่ใจ นี่คุณเบื่อฉันแล้วใช่ไหม หนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาเธอพยายามอดทน แต่ตอนนี้อดทนไม่ไหวแล้ว ถ้าคุณมีผู้หญิงคนใหม่ก็บอกกันได้นะ อย่าพูดเรื่องไร้สาระ ผมจะมีเวลาที่ไหนไปหาผู้หญิงคนใหม่ แล้วทำไมดูเหมือนว่าคุณกำลังอารมณ์เสียใส่ฉัน ทำไมถึงพูดแบบนั้นล่ะ หรือว่าคุณอยากให้ผมพาขึ้นเตียง ถึงจะมองว่าอารมณ์ดี นาทีฉุดร่างบางของตะวันให้มาอยู่ในอ้อมกอด ตะวันสัมผัสได้ถึงความรู้สึกที่ไม่คุ้นเคย เธอขัดขืน แต่ว่านาทีไม่ยอมปล่อย จนเสื้อผ้าของเธอถูกฉีกออก ชอบแบบนี้ใช่ไหม เขายิ้มมุมปากอย่างร้ายกาจ ตะวันตบหน้าของนาที เตือนสติให้เขาอย่าทำเรื่องบ้าๆแบบนี้กับเธอ เล่นตัวไปได้ ผมหมดอารมณ์ เขาผลักหญิงสาวออก เดินออกจากบ้านไป เหมือนกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น หยาดน้ำตาไหลลงมาไม่ขาดสาย ทำไมถึงเป็นแบบนี้ ตะวันคิดไม่ออกจริงๆ ว่ามีเรื่องไหนที่ทำให้นาทีเปลี่ยนไป เหมือนเมื่อ4 ปีที่แล้ว อยู่ๆเขาก็เปลี่ยนไปแบบนี้ ตอนนี้ยังแย่ซะกว่าอีก วันต่อมา นาทีรู้ว่าเขาทำผิดไว้กับตะวัน จึงมาขอโทษหญิงสาวจากใจจริง เมื่อวานผมขอโทษที่ทำนิสัยไม่ดีใส่คุณ รู้ตัวด้วยเหรอว่าตัวเองนิสัยไม่ดี ตะวันอดที่จะประชดออกมาไม่ได้ แต่ถึงยังไงคุณคงหนีผมไปไม่พ้นแล้วแหละ นาทียื่นหนังสือพิมพ์ให้ดู รูปถ่ายของเขากับตะวันถูกถ่ายลงนิตยสารซุบซิบของดาราของประเทศอิตาลี รวมไปถึงข่าวในอินเทอร์เน็ต ทำไมถึงมีรูปของฉันกับคุณได้ ตะวันถามอย่างสงสัย เธอกับนาทีพยายามระวังตัวอยู่ด้วยกันตลอด ที่สำคัญมีรูปถ่ายตอนที่อยู่ในคฤหาสน์ ตอนที่เธอกับเขาจูบกันที่สวน ก็ถูกถ่ายลงนิตยสารด้วย อย่างนี้มันละเมิดชีวิตส่วนตัวกันเกินไปแล้ว สำหรับผมปาปารัสซี่ก็เหมือนส่วนหนึ่งของชีวิต แต่ไม่ใช่ชีวิตของฉัน ตะวันพูดกลับ เธอไม่ต้องการตกเป็นข่าว ใช่สิ เพราะว่าคุณไม่อยากแต่งงานกับผมใช่ไหม ตะวันรู้สึกอึ้ง ที่เขารู้เรื่องนี้ ทั้งที่วันนั้นเธอพูดเรื่องนี้กับพ่อของนาทีเท่านั้น พ่อของคุณบอกมาสินะ ชายแก่คนนั้นยังชอบพูดจาลับหลังเธอเหมือนเดิม อย่าดึงพ่อผมเข้ามาเกี่ยว นาทีมีปฏิกิริยาต่อต้าน ถ้าเธอพูดถึงพ่อเมื่อไหร่ เขาจะรีบออกตัวปกป้องทันที เมื่อไหร่คุณจะเข้าใจสักที ว่าพ่อของคุณเกลียดฉัน เมื่อก่อนที่ฉันถูกลงข่าวเสียหาย ก็เป็นเพราะพ่อของคุณไง ไม่ใช่เพราะคุณทำตัวเองหรอกหรอ ผมได้ข่าวว่าคุณยอมขายตัวเพื่อซื้อบ้านในกรุงเทพ นาทีหมดความอดทน ข่าวเสียหายของตะวันเขามองข้ามมาตลอด แต่เขาจะไม่ยอมให้ตะวันพูดจาไม่ดีเกี่ยวกับพ่อของเขา นั่นเป็นเรื่องเข้าใจผิด คุณเองก็รู้ไม่ใช่หรอ ช่างเถอะ ที่ฉันบอกว่าจะไม่แต่งงานกับคุณ เพราะฉันอยากให้คุณรู้สึกสบายใจต่างหาก คุณไม่ได้อยู่ในสถานะที่คิดแบบนั้นได้นะตะวัน ผมเป็นคนที่ควรพูดต่างหาก เพราะคุณจะไม่มีวันมาเป็นภรรยาของผมอย่างแน่นอน คำพูดของนาทีไม่ต่างจากมีดแหลมคมที่กำลังกรีดลงมาบนหัวใจของเธอ เมื่อก่อนกับในตอนนี้ก็ไม่ต่างกันเลยสินะ4 ปีที่แล้วคุณก็เชื่อแต่พ่อของคุณ ฉันพูดอะไรไป คุณก็ไม่เคยเชื่อ เลิกพูดเรื่องพวกนี้ได้แล้ว ผมไม่มีเวลามาฟังเรื่องไร้สาระจากคุณ นาทีเดินออกจากห้องนอนไปอย่างอารมณ์เสีย ตะวันทรุดตัวนั่งลงร้องไห้ จบแล้วชนะความรักของเธอ ไม่ว่าจะเป็นตอนนี้หรือว่าเมื่อก่อน พ่อของนาทีวางแผนให้เธอกับเขาเข้าใจผิดกัน รวมถึงเรื่องในตอนนั้น ตอนที่เธอกอดกับน้องชายของนาที เขาเข้ามาในจังหวะที่ชวนให้น่าเข้าใจผิด ที่คลับหรูของโรงแรม นาทีนั่งดื่มกับเพื่อน เขารู้สึกอารมณ์เสีย ดูเหมือนว่าตะวันกับพ่อของเขาไม่มีทางที่จะเข้ากันได้ ตั้งแต่น้องชายหายตัวไป โรคหัวใจของพ่อก็กำเริบ เขาไม่อยากสูญเสียพ่อไป การที่ตะวันกลับมาคบกับเขา พ่อเองก็ไม่เคยพูดถึงหญิงสาวในทางที่เสียหาย เขาเลยไม่แน่ใจว่าตะวันนั้นพูดเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า แม้ว่าจะทะเลาะกัน แต่ตะวันก็ยังนั่งรอผู้ชายที่เธอรักจนถึงเที่ยงคืน เธอจะลองพยายามอีกครั้งเพื่อแก้ไขเรื่องที่ผิดพลาดในอดีต หากว่านาทียังไม่เข้าใจ เธอตัดสินใจจะออกไปจากชีวิตของเขา สภาพของนาทีที่เมามายไม่ได้สติเมื่อกลับมาที่คฤหาสน์ เขามองใบหน้าสวยของตะวันก่อนจะถอนหายใจออกมาอย่างรู้สึกเหนื่อยหน่าย บอกไว้ก่อนเลยนะ ผมไม่อยากฟังเรื่องพวกนั้น พ่อของผมไม่เคยพูดถึงคุณในทางไม่ดี ขอร้อง คุณอย่าพูดเรื่องพวกนี้อีกเลย คำพูดของนาทีทำให้ตะวันรู้ตัวแล้วว่า เธอควรที่จะอยู่จุดไหนในชีวิตของนาที คำพูดของผู้หญิงอย่างเธอ ไม่สามารถทำให้นาทีเชื่อได้ แต่มันก็ไม่แปลกหรอก เพราะว่าผู้ชายคนนั้นคือพ่อ ส่วนเธอเป็นแค่คนนอก แสงแดดในยามเช้าที่ทำให้คนนอนหลับสนิทเพราะฤทธิ์แอลกอฮอล์ได้ตื่นขึ้น นาทีพยายามฝืนตัวเองให้ลุกขึ้นยืน เสียงรถยนต์และเสียงพูดคุยของใครบางคนเป็นภาษาอังกฤษ ดังเข้ามาในโสตประสาท ทำให้เขาฝืนตัวเองลุกขึ้นยืนมองไปทางหน้าต่างในห้องนอน หัวใจของเขาแทบหล่นไปอยู่กับพื้น เมื่อเห็นคนขับรถแท็กซี่กำลังขนกระเป๋าของตะวันขึ้นรถไป วินาทีนี้เขาอยากจะวิ่งไปฉุดดึงตะวันไม่ให้จากเขาไปไหน แต่ร่างกายของเขากลับแข็งเป็นหิน ขยับไปไหนไม่ได้ ปากของเขาอยากจะตะโกนออกไปว่าอย่าไป แต่ไม่สามารถพูดออกไปได้ สุดท้ายแล้วเขาก็ทำอะไรไม่ได้สักอย่าง นอกจากปล่อยตะวันจากไป แสงสว่างในหัวใจของเขามืดบอดลงอีกครั้ง รถแท็กซี่แล่นออกจากคฤหาสน์หรู เธอใช้ชีวิตอยู่ที่นี่เหมือนกับความฝันอยู่พักหนึ่ง ตอนนี้เธอต้องกลับสู่โลกแห่งความเป็นจริง แต่ทว่าน้ำตาไหลออกมาไม่หยุด มันเจ็บปวดเหลือเกิน เจ็บปวดมากกว่าในอดีตเสียอีก ที่ประเทศอเมริกา ผู้เป็นพ่อเฝ้ามองลูกชายที่ใช้ชีวิตเหมือนคนไร้ชีวิต คิดไม่ถึงเลยว่าตะวันจะเป็นผู้หญิงที่มีอิทธิพลต่อหัวใจของนาทีขนาดนี้ การหายตัวไปของลูกชายคนเล็กทำให้เขาตั้งความหวังทั้งหมดไว้กับลูกชายคนโต ท่านครับ เราได้เบาะแสของนายเล็กแล้วครับ คนติดตามรีบรายงานผู้เป็นเจ้านาย ชายแก่มองดูรูปที่อยู่ในมือ ลูกชายคนเล็กของเขาผู้เพียบพร้อมไปเสียทุกอย่าง เลือกที่จะหนีไปใช้ชีวิตกับผู้หญิงธรรมดา มีลูกด้วยกันหนึ่งคน ตลอดเวลาที่ผ่านมา เขาเข้มงวดกับลูกชายทั้งสองมากไปใช่ไหม หลานชายของฉันน่ารักดีใช่ไหม เขายิ้มทั้งน้ำตา หากย้อนเวลากลับไปได้ เขาจะไม่มีวันทำแบบนั้นอีก ในห้องทำงานนาทีรู้สึกตกใจไม่น้อยที่พ่อของเขาจะไปประเทศไทย พร้อมกับเล่าทุกอย่างให้เขาฟัง แม้ว่าอยากจะต่อว่าผู้เป็นพ่อแต่เขาไม่สามารถทำได้ แม้พ่อจะเข้มงวดและชอบควบคุมแต่พ่อก็รักเขากับน้องชายอย่างใจจริง พ่อขอโทษนะ น้องชายของลูกมีความสุขลูกก็ควรมีความสุขได้แล้ว ชายแก่อย่างพ่อจะไม่ทำเรื่องที่น่ารังเกียจอีก ขอบคุณครับพ่อที่เล่าความจริงให้ผมฟัง ผมขอตัวก่อน เขาไม่รอช้ารีบจองตั๋วเครื่องบินที่เร็วที่สุดบินกลับไปที่ประเทศไทย ที่จังหวัดน่านตะวันเลือกกลับมาใช้ชีวิตสบายๆกับแม่ เธอรับงานจากสำนักพิมพ์เขียนคอลัมน์แทนการออกไปเสี่ยงชีวิตทำข่าว ผ่านมา1 เดือนที่เธอออกจากชีวิตของนาที หัวใจของเธอช่างทรยศเสียจริง ทำไมต้องรักผู้ชายนิสัยเสียแบบนั้น นาทีคิดไม่ถึงเลยว่าบ้านของตะวันจะกันดารขนาดนี้ รถยนต์ของเขาติดหลุมโคลนโชคดีที่ชาวบ้านยอมให้ติดรถไถมาด้วย สถานที่แห่งนี้แม้จะไม่เจริญแต่ธรรมชาติทำให้รู้สึกสงบใจ ตะวัน ผัวมาหา ลุงข้างบ้านตะโกนดังจนคนที่นั่งเขียนงานอยู่สะดุ้ง ผัวลูกมีผัวตั้งแต่เมื่อไหร่ แม่หันไปถามลูกสาว ไม่มีแม่ ตะวันชะโงกหน้าออกไปทางหน้าต่าง ก็เห็นนาทียืนโบกมือส่งยิ้มให้ สภาพของเขามอมแมมพอสมควร ไม่รอช้าตะวันรีบวิ่งไปหาผู้ชายที่รัก คุณมาที่นี่ได้ยังไง เธอทำหน้าสงสัย ผมมาที่นี่เพื่อพูดกับคุณว่าผมรักคุณ ขอโทษด้วยนะที่รัก ที่ผมมันนิสัยไม่ดี ไม่เชื่อในสิ่งที่คุณพูด คำบอกว่ารักและคำขอโทษ ออกมาจากใจจริง ตะวันส่งยิ้มบางๆน้ำตาคลอเบ้า เพียงแค่นาทีปรากฏตัว อยู่ตรงหน้า อคติทุกอย่างก็มลายหายไป รู้ตัวบ้างไหมว่าคุณทำให้ฉันกลายเป็นผู้หญิงใจง่ายที่รักคุณ แต่งงานกับผมนะที่รัก ผมไม่อยากเสียคุณไปอีก นาทีคุกเข่าพร้อมกับยื่นแหวนที่เขาเตรียมมา ฉันยังไม่พร้อมจะไปรบกับพ่อของคุณ ตะวันอยากจะปฏิเสธ แต่ข้อความเสียงก็ดังขึ้นในโทรศัพท์ของเธอ เปิดฟังสิ นาทีอมยิ้ม หลังจากได้ฟังข้อความเสียงที่พ่อของนาทีส่งมา หยาดน้ำตาไหลออกมาอย่างตื้นตัน ตอนนี้เธอไม่ติดค้างอะไรอีกแล้ว ตะวันพยักหน้าตอบตกลงคำขอแต่งงานของนาที ค่ะ ฉันจะแต่งงานกับคุณ นาทีดึงผู้หญิงที่รักเข้ามาสวมกอด ท่ามกลางบรรยากาศที่โรแมนติก ผู้เป็นแม่ได้แต่ลอบมองและยิ้มให้กับลูกสาวที่กำลังจะมีความสุข ขอบคุณนะตะวัน ผมจะรักคุณ และไม่ทอดทิ้งคุณอีกเป็นอันขาด ตะวันพยักหน้า แม้ว่านาทีจะไม่พูดคำพวกนี้ เธอเองก็อยากจะอยู่กับเขาตลอดไป จบบริบูรณ์